สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับครัวลุงเจิดอีกแล้วครับ วันนี้ลุงเจิดจะทำเมนูนี้ให้ทานนะครับผม ลาบแพร่ครับผม ลาบแพร่นี่เป็นลาบหมูนะครับนี่ได้จิ้นหมูมาครึ่งกิโล ที่ว่าลาบแพร่ลาบแพร่นี่คือ ผมได้พริกลาบแพร่มาหนึ่งหนึ่งสองนี่นะครับ หอมขนาดเลยครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำ ลาบแพร่แบบใส่เครื่องในกรอบแล้วก็ใส่อันหมี่กรอบหรือว่าใส่อัน หอมแดงกระเทียมตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม เราจะมาทอดกรอบ เรามาดูของที่เราเตรียมแล้วก็วิธีทำต่างๆ ตามมาครับผม เรามาดูของที่เราเตรียมนะครับผม ก็มีที่ลาบครึ่งกิโลนะครับผมพร้อมเลือด เลือดนี้เดี๋ยวผมมาการกับใบจักไข่นะครับผมเลือดนี้ได้สองถุงครับ เราจะใส่อัน อันนี้เป็นใบมะกรูดทอดกรอบนะครับผม จะเป็นอันหอมแดงนะครับผมเราจะมาทอดนะครับกระเทียม จักไข่นะครับผมอันนี้พริกลาบแพร่นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราใส่อันต้นหอมผักชีและ ผักไฟหอมด่วนนะครับผม มาดูขั้นตอนนี้เราจะเอาเอาจิ้นมาลาบก่อนครับผมเดี๋ยวก็จะมาการเลือดครับ ขั้นตอนนี้ เราก็เอาอันจิ้นหมู มาหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ทำการลงมือลาบแล้วครับ มาหั่นซอยแล้วก็ลงมือลาบได้แล้วครับผม ลาบนี้เราจะใส่อันเลือดก้อนไปนิดหน่อยนะครับ ใส่เลือดก้อนแล้วก็ใส่อันเกลือป่นไปนิดหน่อยครับผม อันนี้เกลือป่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีเคล็ดลับแหมอย่างนึงนะครับผมเพื่อความเหนียวของลาบหมูเนี่ยนะครับ เคล็ดลับผมนี่ก็มีอันอันนี้ครับผมอันบะแขวงกุลานะครับผมมะเขือพวง ใส่ไปสักสามเม็ดนะครับผมใส่ตัวลาบเลยนะครับ ใส่แล้วอัน ชิ้นหมูที่เราลาบแล้วมันจะเหนียวนะครับลองมาทำดูนะครับ อันนี้ลุงเจิดลาบเองนะครับ ฮ้อนก็ฮ้อน ก็ต้องลาบให้ละเอียดแล้วครับผม ลาบให้ละเอียดเรียบร้อยแล้วก็ ตักใส่อันภาชนะ เอาไปแช่เย็นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเอามายำทีหลังนะครับ อ่าขั้นตอนนี้เราจะเอาอันเครื่องในหมู มาหั่นซอยนะครับ เราจะใส่เครื่องในหมูทอดกรอบไปตัวนะครับ ลาบแพร่ของนี่นะ เมื่อหั่นซอย แล้วก็เอาเก็บพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทอดทีหลังนะครับ ส่วนนี้เป็นของอัน หอมแดงซอยนะครับ เอาหั่นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรา จะมาเจียวเหมือนกันนะ อันนี้เป็นของส่วนของ ตะไคร้นะครับผมใส่สักสี่ห้าหัวเอาซอยนะครับ เอาซอยไว้ก่อนเดี๋ยวก็มาทอดทีหลังนะครับ อันนี้ส่วนของอัน ผักไผ่สะระแหน่ ผักไผ่หอมด่วนนะครับ ลาบหมูต้องใส่นะครับผักไผ่หอมด่วนนี่นะ เอาหั่นซอยไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะครับ ตอนยำแล้วค่อยใส่นะครับไอ้พวก ผักไผ่หอมด่วนต้นหอมผักชีนี่นะครับ อันนี้ส่วนของหอมป้อมต้นหอมนะครับต้นหอมผักชีเอามาซอยไว้เหมือนกันนะครับ เอาละครับผมขั้นตอนนี้เราจะเริ่มกันทำกันทอดกรอบแล้วครับผม อันนี้ในส่วนของหอมแดงนะครับผมหอมแดงซอย ทอดเวลาทอดนี่มันจะใช้เวลาน้อยนะครับผมกว่ามันจะกรอบ ก็ต้องตัดต่อให้มันรวดเร็วนะครับผมอันนี้ก็ขั้นตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับผม หอมแดงซอยแล้วมาทอดกรอบ ตักพักกรองเอาน้ำมันก่อนนะครับผม ตักพักไปก่อนนะครับเกือบไหม้หอมแดงครับ <laughs> อ่าขั้นตอนนี้เอาอันกระเทียมครับผม หอมเตรียม เอามาโขลกมาตำก่อนนะครับ เมื่อโขลกเมื่อตำได้ที่แล้ว เอาตาขึ้นใส่ถ้วยเราจะเอาไปเจียวนะครับผม เอากระเทียมลง เจียวกับน้ำมันแล้วครับผม ก็จะมีหอมแดงเจียวกระเทียมเจียว ตะไคร้เจียว ใบมะกรูดเจียวทอดกรอบนะครับแล้วก็จะมี เครื่องในหมูทอดกรอบนะครับผมเมนูนี้นะครับผม ส่วนของกระเทียมเจียวเหลืองได้ที่เลยครับผม เอาตักฟักกรองเอาน้ำมันก่อนครับผม จะใช้วิธีนี้นะครับผม กรองเอาน้ำมัน แล้วเราจะเอาน้ำมันมาทอดซ้ำอีกทีนะครับ อันนี้ในส่วนของตะไคร้นะครับผม จักไข่นะครับผม ตะไคร้ทอดกรอบ เมื่อทอดได้ที่แล้วก็กรองเอาน้ำมันนะครับผม กรองเอาแยกน้ำมันเอากากไว้นะครับ ขั้นตอนนี้เราจะเอาใบมะกรูดครับผมลงทอดกรอบนะครับผม ใบมะกรูด เราจะใส่อันซอยๆใส่ในลาบ ลาบหมูตัวนะครับผมลาบแพร่ เมนูนี้มันก็จะเหมือนลาบไก่ลาบปลานะครับผม เครื่องกรอบเนี่ยนะครับ ทำเหมือนกันเลยครับผม เอากรองเอาน้ำมันครับ กรองแยกน้ำมัน ขั้นตอนนี้เราจะเอา อ่าเครื่องในหมูที่เราซอยอย่างนี้นะครับผม เอามาลงกระทะทอดแล้วครับผม เวลาทอดกรอบเครื่องในหมูนี่ใช้เวลาน้อยนะครับผม กว่ามันจะกรอบเลยนะครับ เมื่อทอดได้สักพักแล้วเครื่องเครื่องในหมูเขาก็เริ่ม กรอบแล้ว สักกำเราจะกรองเอาน้ำมันนะครับผม กรองแยกน้ำมัน เครื่องในหมูนี่เดี๋ยวผมจะมาลงกระทะเหมือนกันนะครับผม รอมันเย็นแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อความกรอบอ่าลงแล้วครับผมอันนี้ตอนนี้มันเย็นแล้วนะครับผมผมมาลงทอดอีกครั้งนะครับผม เพื่อความกรอบ ของเครื่องในหมูนะครับ ทอดแป๊บเดียวเองครับผมอ่าปิดแก๊ส ตักขึ้นพักได้เลยครับผม เรียบร้อยครับเครื่องกรอบมันมีแล้วครับผม ขั้นตอนนี้เขาจะเอาอัน ทำการยำแล้วครับผมยำลาบแพร่แล้วครับผม ใส่พริกลาบแพร่ไปสักสองช้อนครึ่งนะครับผม ใส่ผงนัวไปนิดหน่อยนะครับ ใส่เกลือป่นไปนิดหน่อยนะครับ ใส่น้ำปลาไปประมาณสักเกือบสองช้อนนะครับ เมนูนี้เราจะใช้เลือดน้ำนะครับผมเป็นตัวยำนะครับผมอันนี้กันใบจะไคร้เรียบร้อยแล้วครับเลือดน้ำอันนี้นะ เลือดน้ำนี้ผมจะทำโล่ถ้วยหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้เขาจะเอาเนื้อหมู มายำกับพริกลาบนะครับให้มันเข้ากันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาเครื่องกรอบต่างๆลงมานะครับ เมื่อยำได้สักพักแล้ว ก็ต้องชิมรสชาติดูนะครับผม ว่ามันจะไปทางใดนะครับ เมื่อชิมรสชาติดูแล้ว จะเรียบร้อยครับผมอร่อยพอดีแล้วใส่อันอันนี้เป็นของอันหอมแดงซอยนะครับผม อันนี้เป็นของกระเทียมเจียว อันนี้อันกระเทียมเจียวนะครับผมอันนี้ตะไคร้เจียวครับผม อันนี้เป็นผักครับผม ผักไผ่หอมดวนต้นหอมผักชีนะครับ เอามาลงพร้อมกันเลยครับผมเครื่องในกรอบครับ ใบมะกรูด ขั้นตอนนี้เขาจะอันคลุกเคล้า ลาบ ให้เข้ากันนะครับ ลาบนี่เหนียวแน่นอนครับผม หอมมากครับ ลาบแพร่ ขั้นตอนนี้ก็ต้องชิมสักหน่อยก่อนครับผม รสชาติจะเป็นตั้งได้ โอ้อร่อยนะครับผม <laughs> เอาตักขึ้นจานครับผม ตัก ลาบดิบหนึ่งจานแล้วก็อันนี้เขาจะเอามาคั่วให้ ท่านสาวๆนะครับผมใส่อันหอมแดงลงไป เขาจะคั่ว ให้ท่านที่แบบกินดิบนะครับ จะเป็นพวก ผู้หญิงนะครับผมมาเขาเปิ้ลมาค่อยกินดิบกันเขาก็คั่วเปิ้ลครับผม สำหรับผมนี่ก็กินได้ทั้งสองอย่างนะครับ ลาบคั่วก็ลำลาบหมูก็สุดยอดครับ คั่วได้ที่แล้วตักใส่ถ้วยครับผม อันนี้ส่วนของลาบแพร่คั่วนะครับผมลาบหมู มาตักใส่จานแล้วก็ต้องทำการ อ่า decorate นิดหน่อยนะครับผมแต่งหน้าให้น่าทานนะครับผม ใส่กระเทียมเจียว เครื่องในกรอบ อันนี้เป็นส่วนของลาบหมูดิบนะครับผม พอจะน่าทานไหมครับ อ่าดูสีสันใช้ได้เลยครับผมอันนี้เป็นลาบวัวนะครับเดี๋ยวฟอดกินนะ อันนี้ส่วนของโล่ครับผมแต่เราทำโล่ไว้ถ้วยหนึ่งนะครับ จะมีผักกับมะเขือส้มน้ำปลานะครับ แล้วก็ผักสดต่างๆนะครับผมจะเป็น ผักกาดหอม อ่าบะแตงมะเขือส้มแล้วก็เราจะอันกับอันนี้นะครับผม อันนี้นะครับ ยอดกอกนะครับผมนี่ได้เยอะมากเลยยอดกอกนี่กับลาบหมูอร่อยครับผมผักกาดครับ เมนูนี้นะ เราจะทานกับข้าวนึ่งร้อนๆนะครับผมสุดยอดครับ เอามามาทานข้าวแล้วกันครับผม ลุงเจิดก็ขอชิมลาบสักกำก่อนนะครับผม ใส่น้ำลำไยสัก หนึ่งจอกก่อนนะครับ เจริญอาหาร ทำเมื่อตะวันมาตกดินนะครับผมตอนนี้มืดตื้อมืดตึกละ อ่ะสุดยอด เอาละลุงเจิดก็ขอจิ้มลาบแป้สัก กำก่อนนะครับผมว่ามันจะล้ำออกใดนะ
ใกล้เลยนะ คุยลาบนะว่า
องค์พลงควายนอนครับผม ย่อครับ จะเป็นทางใดฮะ
ตอนน่ะ
เอาครับผมถึงขั้นยกนิ้วนี่ถือว่าสุดยอดครับผมลำแน่นอนครับผม มาครับผมมาทานข้าวด้วยกันครับ
มาเข้า
ลาบแป้ครับวันนี้
มาแค่ แล้วก็เก็บตังค์ ใส่ใส่ตัวยังยังเนาะ
เดี๋ยวจะให้น้องเก๋เปิ้นชิมโลสกรรมนะครับผม เปิ้นเอาพริกลาบมาฝากนะครับ พริกลาบเมืองแป้เปิ้นไปทางแพร่มาครับผมบ้านเปิ้นอยู่แป้นะครับเอาพริกลาบมาฝากหอมมากเลยครับผม อันนี้ส่วนของลาบคั่วนะครับ
พี่พี่
ลุงเจอขอชิมสักกำเนาะ
ช้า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 ๆพี่ช้าช้าๆผมไม่ทัน
ลาบหมูคั่ว โอ้โอ้หมอเหมือนกันครับผมสุดยอด ลูกครับผมนี่เนี่ยเดี๋ยวให้น้องเก๋เป็นชิมสักกำกันครับผม น้องเก๋จากเมืองแพร่นะครับ คนเมืองแพร่ เอาพริกลาบแป้มาฝากลุงเจิดลุงเจิดก็จัดให้แล้วนะครับผม น้องเก๋นี่กินดิบได้นะครับผมทานนี้นะ อันดอกอ่าน้องเก๋ชิมแล้วกันนะครับโล่ โล่เราจะใส่อันหอมดองไปตัวนะครับผมน้ำหอมดอง เป็นทางใดฮะ เป็นไรพ่อครับ แอนน่ะสุดยอดครับผม